มาแล้ว
สวัสดีครับพี่ฟุ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจอยเลยพี่ อย่าลืมปิดโคนนะพี่ฟุ๊ก
จอยไหนอีกเนี่ยเจมส์หลายรอบแล้วนะ
พี่เอกไม่ว่าวันนี้พี่จะพูดอะไรผมจะเชื่อพี่ทุกอย่างไว้เพราะพี่เป็นนักสืบพี่คงไม่โกหกประชาชนอย่างผม
ได้เลย ใส่ชุดแป๊บ
อย่าง1 บวก 1ได้เท่าไหร่พี่เอก
2
นี่ไงความจริงแค่นี้ก็รู้แล้วพี่เจมส์พิสูจน์กันตรงนี้
ได้เหรออันนี้เจมส์ก็ทำได้นะ
วิเคราะห์โหดมากพี่เอก
เจมส์585บวก568
486
เป็นไง
เดี๋ยวมันบวกลดลงกันมันลดลงวะ
เนี่ยพี่คิดไวมากเลยแต่ผมไวกว่าพี่ลองถาม
ไวว่ะ
ยัง1บวก38
400พี่
เฮ้ย
ไวจริง
ไม่
ไวจริง
มันถูกด้วยเนี่ยทำเป็นเล่นไหม
อุ้ยกล้า
ผมว่าพี่ฟุกก็ได้พี่เอกผมว่าพี่ฟุกได้
คุณฟุกอย่างเกียร์115
เ
ดี๋ยวไม่ได้เกียร์หนึ่งก็กึ่งเหนียเดี๋ยวพี่ฟุก100อะไรเนี่ย
เก่งไงเก่ง
อะไรของฟุกวะงง
เดี๋ยว
ผมเป็นกับเจม
เจมไม่ได้เป็น
ยังไม่ทันเริ่มเลยเอาเหรอ
พี่ผมมีอะไรจะบอกคุณ
เอา
ไม่มีใครเข้าหรอก
เพราะว่าทำไมเชิญล็อกอะไรที่จอยมา
แล้วเตะ
กูนี่กู
โอ้โห Merry Christmas คน
โอ้โห
What the fuck
ศพตายอยู่ตรง
กำลังจะดูกล้อง
ให้พี่เอกสืบให้พี่เอกสืบ
ต้องเกิดเลยผมดิ่งกีตาร์อยู่
เท่าที่รู้นะเมื่อกี้นี่พี่ไปดูกล้องเว้ยแล้วพี่เห็นคนคนหนึ่งที่มีพิรุธมากในการเดินในครั้งนี้พี่บอกเลยว่าพี่เห็นคนคนหนึ่งที่เดินแบบหน้าสะบัด
นั่นก็คือ
คนคนนั้นก็คือ ซินเนเตอร์
อยู่อันนี้โหวตถูกแล้วหนึ่ง
เดือดเดือดเดือดเลย
พอดีล่ะ รีบทำ quest เดี๋ยวเล่นกีตาร์ต่อ ใครดู อะไรวะเนี่ย โอ้โหตายคู่ด้วยพี่เอกอะเนี่ยพี่เอกกับพี่โมเต้แล้วเนี่ย What the fuck bro ไม่ไหวแล้วกดตุ่มดีกว่า ในที่สุด
พี่บุ๊ก
ในที่สุด
ไฟมันไม่ดับพี่ทำไมเนี่ย
ก็มีวันนี้
ในที่สุดกล้าก็เป็น
impostor แล้วเดี๋ยวนะพี่เอกไม่ใช่พี่
เอางี้พี่มีสแกนพี่
เดี๋ยว
ผมมีข้อมูลมาบอกคือปกติแล้วถ้าพี่เอฟเป็น impostor พี่เอฟจะวิ่งไปทางซ้ายเลยพี่ ซึ่ง
อันนี้
พี่เอฟไม่ได้วิ่งไปทางซ้ายแสดงว่าพี่เอฟเป็น impostor
เฮ้ย
แค่มีกด tab ดูแล้วมันมี quest
ถ้าเอฟเป็น impostor เอฟจะวิ่งไปทางซ้ายถูกไหม
ได้ถ้าพี่เอฟเป็น impostor พี่เอฟจะวิ่งไปทางซ้ายแต่เมื่อกี้พี่เอฟไม่ได้วิ่งไปทางซ้ายแต่พี่เอฟเป็น impostor
ถ้าเดี๋ยวรอบเดียวพี่เป็น
ใช่
พี่เอฟเป็นใครกล้าพี่เอฟเป็น
intersection
intersection พี่
กินข้าวเสร็จแล้วยังใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
คือตอนนี้เอฟมึงตายแล้วมึงบอกมาก่อนว่ามึงอ่ะเป็นกับใครมึงเป็นกับใครเอฟ
เป็นคนไม่ได้เป็น
มึงเป็นกับใครมึงตายแล้ว
โทษหนักจะได้กลายเป็นเบาเอฟ
เร็วบอกอีกคนนึงมาเอฟ
คิด
เอฟบอกชื่ออีกคนนึงมา
ออกมาตัวสัญลักษณ์ตัวเดียวก็ได้จงบอกคู่หูเจ้ามา
เฮ้ยดูดิโฉมหน้าคนดีดิ
เอาไอพี่
ดูดิโฉมหน้าคนดีมาแล้ว
เฮ้ยไปห้องไฟเป็นเพื่อนหน่อยเวทเยอะมาก
เปล่าพี่ไม่ได้โหวตกล้านะพี่ไม่ได้โหวตกล้านะ
พี่โหวต
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันน่ารักจังอ่ะ ผมเชื่อใจพี่กายได้ปะวะ ช่วงนี้ผมต้องกินน้ำ
เฮ้ย
พี่เดี๋ยวผม
เดี๋ยวก่อน
ผมมีข้อมูลมาบอก
ว่าไงกัน
คือเน็ตผมมันไม่ดีแล้วผมกดอัพโหลดตั้งแต่ที่พี่กายอยู่อ่ะคือผมอัพโหลดยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
มันเกี่ยวกับเน็ตมึงด้วยเหรอวะ
โอ้มันเกี่ยวกับเน็ตผมป่ะคืออัพโหลดไม่เสร็จสักทีเลยอ่ะ
แต่มันอัพโหลดนานมากเลย
พี่เอกหายไปไหนวะพี่เอกสแกนพี่เอกหลุมพี่
อันนี้แบบว่า
อันนี้จะโบยพี่ว่าลงโทษทีพี่จะโหวตแทน
ยัง
อันนี้พูดดีๆ
คือผมว่าเป็นพี่กายกับพี่โปเต้ถ้าฟังจากพี่นะ
แทนนี่เอาพี่อีกแล้วนะ
เอาอีกแล้วนะ
เฮ้ยแทน
ทำไมเนี่ยเอาไปเลยละกัน
เอฟขึ้นตายแน่ๆเอฟ
กายผมว่า
อยู่กับโปเต้
แทนนี่พี่เอกสแกน
เซนบอกว่าพี่อีกแล้วใช่ไหม เซนบอกว่าพี่อีกแล้วใช่ไหม งั้นแทนนี่เดี๋ยวจบ stream กูขับไปหน้าบ้านซื้อไก่ทอดให้กูด้วย
อย่าเพิ่งอันนี้คือพี่เป็นหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
แทนนี่แหละเป็น
กูเป็นคนเนี่ยเปิดสีปะเนี่ยเปิดสีด้วยชิบหายแล้ว
แบทแมน
กูเป็นคน
พี่แบทแมนพี่โบเต้
พี่เป็นคนยืนอยู่หน้ากล้องก้า พี่ยืนอยู่หน้ากล้อง
ใจเย็นๆใจเย็นแต่ละคน
ตายยัง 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 ชัดเจนละ
เฮ้ยเดี๋ยวแทนนี่น้องพีไปกับพี่เอกนี่หรอ
ชัดเจนแล้วพี่
ไม่ใช่พี่คือตะเกียพีกับก้าเดินขึ้นไปตรงห้องแอดมินคือศพมันอยู่ตรงหน้าห้องไฟ
ชัดเจนละ
มีน้องพีอ่ะน้องพีนั่นแหละไปกับพี่เอกอ่ะ
ผมอยู่หน้าห้องแอดมินกับก้าเลยนะ
คือพี่ดูกล้องอยู่พี่เห็นแทนนี่น้องพีแล้วก็พี่เอกไป
แล้วทำไมอยู่ดีพี่เจมส์
มีไอ้ก้าด้วยพี่เจมมีไอ้ก้าด้วย
เพราะว่าคนที่เดินเข้ามาแบบจะไปห้องไฟพี่เลยแบบ เดินออกจากกล้องมาดูดิว่าท่อห้องไฟเปิดแบบพี่ได้หนี
ผมจะบอกว่า
ผมเป็นคนแก้ไฟ
ก้ากับพีอะไม่ใช่แล้วแพทก็ไม่ใช่
ผมว่า
เราไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่คือผมกำลังสนใจถ้าพี่เจมส์สิ่งที่พี่เจมส์พูดเป็นเรื่องจริงอ่ะการดูท่อพี่ต้องไปชิดมุมขวาล่างไม่ได้มาอยู่ตรงหน้าห้องกล้องตรงที่พี่อยู่ตรงหน้าห้องกล้องเพื่อพี่ที่จะดูว่าใครมาหน้าห้องกล้องพี่ได้ report เพื่อซ่อน
ไม่คือในจอพี่มันยังเห็น
ผมว่าพี่พีว่ะพี่พีชัวร์เลยอยู่ที่
เราอยู่ตั้งแต่หน้าห้องแอดมิน
ฮะ
เฮ้ยแทนนี่บอกอยู่เดินมากับ
หน้าห้องแอดมินอะไร ผมไปอยู่นู่นแล้วนู่นเม็ดมีแล้ว
ไม่คือพอพี่กับก้าเดินไปตรงห้องแอดมินอ่ะคือมันมีแบบขึ้น report เลยเว้ยพอเดินผ่านไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมผ่านไปตั้งนานแล้วพี่เจนนี่งั้นพี่พีกับพี่แทนนี่เลย
ห้องกล้อง
งั้นพี่แทนนี่กับพี่พีเลย
ศพนานแล้วแทนนี่เราขี่กับพี่เอกมาสักพัก
ไม่
ศพแบบว่าพอแบบว่าพี่กับก้าเดินขึ้นไปแป๊บเดียวอ่ะคือมีศพเลยเว้ย
แล้วพี่กายอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วทำไมไม่
พี่เจมเห็นพี่กายป่ะ
โอ้โหพี่พีแล้วเนี่ย
เห็นแวบๆแต่จำไม่ได้
โอ้ตัวเลย
เห็นแบบตาเนื้อ
ไอ้กงไอ้ไก่นี่ไม่ได้กินหรอกผมบอกเลยไก่นี่ผมไม่ซื้อให้หรอก
เห็นพี่ได้ไงวะ
พี่มีแต่ขนมปัง
ก่อน report ขึ้น
เอา
นัวทุกรอบเลยเหรอเนี่ยอะไรวะ
กายก่อน มันประชาธิปไตย
พี่เจอ ผมไม่ได้
แทนนี่เป็นนักสืบไง
เออแทนนี่เป็นนักสืบไง
อ้าว
ไง
มันจบแล้วสินะ
เอาละพักพวก ไปต่อ
ไม่ผมมองว่าเหมือนฆาตกรก็เหลือแค่คนเดียวไหม
เหลือคนเดียวอยู่แล้ว
ทำไมพี่ว่าน้องพีวะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นผม
เหลือคนเดียวตั้งแต่
เดินไปกับพี่
พี่เต้ออกไป
แล้วก็แทนนี่อ่ะ
มีก้าด้วยพี่ตอนนั้นพี่ถามไอ้แทนนี่ไม่พี่เห็นแค่ในกล้องไงผมเดินมาด้วยกัน
ไม่มีผมเลยเพราะผมเดินไปคนเดียวเลยผมแก้ไฟเสร็จปุ๊บผมวิ่งหนีขึ้นไปข้างบนเลยเม็ดเบเลย
อ่ะถามแทนนี่ว่าสวนกับพี่เอกหน้าห้องไฟจริงถามแทนนี่ดิ
ไม่ผมแค่สวนหน้าห้องไฟแต่ว่าผมไม่ได้อยู่หน้าห้องแอดมินจริงๆอันนี้เรื่องจริง
ไม่กูหมายถึงว่าเดินไปกับมึงอะตอนที่แทนนี่
ใครเดินไปกับผม
กูเนี่ย
เอาพี่ไม่ได้เดินไป
เดี๋ยวผมไม่ได้เดินไปกับพี่ พี่ซื้อไก่มาเลยแล้วกัน
ตายแล้วเนี่ย
อ้าวก็พี่ต้องตายอยู่แล้วผมไม่ได้เป็น พี่ไม่ได้เดินกับผม
แล้วกูก็ไม่ได้เป็นแล้วใครเป็นล่ะ
แล้วใครเดินกับพี่เนี่ย
มึง
ผมที่ไหนเนี่ย ผมบอกว่าผมไปเดินไปเม็ดบีแล้ว
หัวแดงๆริมๆเหมือนกันนั้น
แทนนี่ยังไงดีวะ
พี่แดนนี่
แล้วไม่มั่นใจแล้ว
พี่โหวตผิดแล้ว
แพทว่าไงแพทว่าไงมีความคิดเห็นไหม
ผมมั่นใจแล้วว่าเป็นพี่พีเมื่อกี้ผมก็โหวตพี่พี
น้องพีไม่สืบเลย
อ่ะงั้นมางั้น skip มาดูนี่เดี๋ยวไปทำ quest
ทำไมต้อง skip อ่ะ ในเมื่อเรามีตั้งอีกตั้งโหวตเราสี่คนก็ได้
ไม่ ไม่จำหลอดไว้เดี๋ยวไปกดรหัสมอสเลยเดี๋ยวกลับมากดตุ่มให้ดูว่าหลอดมันขยับกูขอทำ quest คนเดียวนะ
โอเค
ขอทำ quest คนเดียว
จะแปรดไข่สักคนเดียวแหละ
What the fuck
พี่เราโหวตถูกกันปะวะ
เอาจริงๆ
ไม่มั่นใจว่ะแต่คือเห็น
ต้องมีน่าจะเป็นหรือเปล่า
ผมอ่ะไม่ใช่
กูขอบคุณมากเลยแต่นี่ไม่ได้เดินไปไหนกล้ากูอยู่
อ้าวแต่คือเห็นชุด
แดดนี่
เห็นชุดแบบมันนั่นอ่ะมันเดินไปกับก้าตอนแรกอ่ะ
ไม่ใช่ผมไปเลยผมบอกว่าผมไปเลย
อ่ะผมเชื่อพี่ผมเชื่อพี่
เอาเดี๋ยวเอฟไม่ได้เป็นเหรอ
ไม่ได้เป็นโดน อันนี้มึงคือมึงลืมแล้วว่ากูโดนฆ่า
กูแต่ผมจะสติ๊กพี่
โอ้โหเต้ไม่ต้องเลย
ผมไม่ได้ฆ่าพี่